สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยเลยมาพบกันแล้วค่ะ ก็พาพี่ๆมาพบกับสุดหล่อนะคะ ตัว NextGen Ranger ค่ะ วันนี้พามาเป็นตัว Wildtrak นะคะ ขับ 2 ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะ รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าค่ะ และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายสำหรับสีปกตินะคะ จะอยู่ที่ 1 ล้านค่ะ 49,000 บาทนั่นเอง สีมีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลย แบ่งเป็นสีปกตินะคะ สีเทาดำค่ะ สี ดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินสำหรับสีพิเศษรุ่นนี้ค่ะ มี 3 สีค่ะ สีเหลืองนะคะ สีส้มและสีขาวมุก ราคาตัวรถจะบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาชมว่าวันนี้นะคะ สุดหล่อคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel เก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อค่ะ เบอร์โทร ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาพบกับรอบคันวันนี้กันเลยค่ะ ชิ้นแรกค่ะ เริ่มจากที่กระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ ทรงแรปเตอร์นั่นเองมาพร้อมกับตัวอักษรนะคะ FORD ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดค่ะ ต้องการแบบเข้มๆดุๆเท่ๆแบบนี้ ก็เหมือนคันนี้เลยค่ะ คุมโทนไปเลยนะคะ สีดำค่ะ กระจังหน้าชิ้นงานก็เป็นสีดำด้านนะคะ ไฟ LED 3 จุดค่ะที่กระจังหน้าค่ะ รังผึ้งระบายความร้อนนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าตัวนี้เลย และไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เป็นไฟหน้านะคะ LED Multi Reflector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะคะ ไฟวิ่งกลางวันตัวสีแสงสีขาวค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้ววันนี้เสริมความโดดเด่นไฟหน้าด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ชิ้นงานนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเอง สำหรับด้านหน้าค่ะกันชนหน้ารุ่น Wildtrak เป็นสีเทากาไฟนะคะ จากโรงงานค่ะ ชายกันชนค่ะเป็นสีเงิน รุ่นนี้มีตะขอลากจูงนะคะ คู่หน้ามาให้ค่ะจากโรงงานสำหรับไฟตัดหมอกค่ะ มีมาให้จากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะเป็น LED สามารถเปิดได้นะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ เวลาไปเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะที่มาจากโรงงานนะคะ ก็จะมีตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด 3 นิ้ว ผิวเปลือกส้มนะคะ ชิ้นงานสีดำ และล้อค่ะ ตัวนี้ค่ะเน้นวิ่งเงียบประหยัดน้ำมันรีดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลย เป็นขนาดรอบวงค่ะ 18 นิ้ว สีของแม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางนะคะ 55 65 R18 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คนะคะ monotube มาพร้อมกับระบบเบรกดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็เทอร์โบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวคีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะคะ รุ่นนี้มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ แสงสีขาว ด้านบนราวหลังคาค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลย กันสาดวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทางฟอร์ดนะคะ เวลาจอดรถกลางแดดค่ะ เรามีกันสาดแล้วเนาะจอดรถกลางแดดลดกระจกลงได้นะคะ จะได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง สำหรับมือเปิดค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับระบบนะคะ Smart Keyless นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ชายบันไดค่ะ เป็นสีเงินนะคะ สีเดียวกับราวหลังคา มีร่องระบายน้ำนะคะ แล้วก็พื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นนั่นเอง ท้ายกระบะค่ะ sport bar นะคะ sport bar 2ชั้นค่ะ ด้านบนเป็นสีเทากาไฟและด้านข้างนะคะ เป็นสีเงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย บันไดเหยียบค่ะ ขึ้นท้ายกระบะค่ะ อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยนะคะ เผื่อพี่ๆบรรทุกของเยอะนะคะ ด้านท้ายขึ้นไม่ได้สามารถขึ้นตรงนี้ได้ ไม่ต้องไปเหยียบตรงล้อเลย แล้วก็ความโดดเด่นไฟท้ายค่ะ เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปชิ้นงานตัวครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ ฝาท้ายแบบใหม่ค่ะ สไตล์ Next Gen ค่ะ มีปั๊มค่ะคำว่า Ranger ให้นะคะที่ฝาท้ายโลโก้ Ford ค่ะ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะตำแหน่งตัวนี้ก็ทำให้เพื่อนร่วมทางนะคะ มองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กันชนท้ายค่ะ สีเทากาไฟค่ะ มีตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ 4 จุดสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar นะคะ ผ่อนแรงทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักที่เบา กระบะ liner ค่ะ รุ่น Wildtrak เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นลอนเรียบทำให้เวลานั่งนะคะ สายแคมปิ้งนั่งแล้วก็ไม่เจ็บก้นเลย รุ่น Wildtrak ค่ะ มีช่องต่อไฟให้ด้วยนะคะ 2 ตำแหน่งมี 12 โวลต์นะคะ และ 230 โวลต์ค่ะ ขนาดของท้ายกระบะค่ะ สามารถใส่ไม้พาเลทได้นะคะ มีการขยายฐานล้อนะคะ 50 มิลลิเมตรนะคะ จากรุ่นโมเดลเดิมนั่นเองทำให้มีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเก่งกี้พามาดูสำหรับห้องโดยสารด้านหน้าละกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหน้าค่ะ ภายในของรุ่น Wildtrak ค่ะ เป็นหนังสีดำนะคะ และตัดด้วยตะเข็บได้นะคะ สีส้มแบบนี้ รุ่น Wildtrak จะมี Ambient Light ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมือเปิดซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ ปุ่มปรับกระจกมองข้างค่ะ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ เวลาปลดล็อกถังน้ำมันนะคะ ก็กดปลดล็อกตรงนี้ฝาถังก็จะเปิดด้วยเนาะ เบาะค่ะสำหรับคู่หน้าค่ะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ 8 ทิศทางค่ะ ใน 8 ทิศทางอันนี้ก็มีปรับนะดุลหลังให้ด้วยนะคะ ปรับตามสรีระของผู้นั่งนั่นเอง พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ push start ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นปุ่มปรับ ระบบไฟต่างๆ ด้านหน้านะ มีแอร์ซ้ายขวา เอ้ยขอโทษ <laughs> ที่วางแก้วค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังค่ะ ปุ่ม multifunction นะคะที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็หน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นกราฟิกแบบนี้ขนาด 8 นิ้วค่ะสำหรับคอนโซลกลางค่ะ ตัวนี้นะคะก็แอร์หน้าแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ เป็น dual zone จอกลางขนาด 12 นิ้วค่ะ เมนูภาษาไทยนะคะ เป็น Sync 4A นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็มี Wireless Charge ให้ มีช่องเสียบ USB Type A และ Type C ให้ค่ะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดสามารถเล่นบวกลบที่หัวเกียร์ได้นะคะ ขับมันเหมือนกันนะเกียร์ออโต้แต่ก็ขับสนุกค่ะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ และปรับโหมดขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยกันค่ะ ตัว Next Gen ทุกรุ่นนะคะ สำหรับ Next Gen ทุกรุ่นค่ะ รองรับนะคะตัวแอปพลิเคชันค่ะ Ford Pass นะคะทำให้ ลูกค้านะคะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการเข้าถึงนะคะ ในส่วนของศูนย์บริการนะคะทุกที่นะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ จากแอปพลิเคชัน Ford Pass เพียงแค่แอปเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ หรือตัว Next Gen Everest นะคะก็สามารถทักทายสอบถามเก่งกี้เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้นะคะ เบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจ Facebook Promotion Ford รับชมแล้วนะคะ ฝากลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะคะ หรือลูกค้าเก่าค่ะ ที่ยังเอ็นดูเก่งกี้อยู่นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ และกดแชร์นะคะ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย